ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้ก็บรรยากาศร้อนมากทุกคน เราก็ต้องหาเมนูที่จะคลายร้อนกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ว่าวันนี้นะคะจะไปดูนะคะว่าพี่นุ้ยหาเมนูอะไรคลายร้อนก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel ดูคลายร้อนของเรานั่นก็คือ มะม่วงนะคะ นี่เลย โอ้โห เยอะมากใหญ่มากนะคะ ไม่ใช่มีแค่ต้นนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีแบบว่าเยอะนะคะ เยอะมาก แบบว่ามีลูกใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่ามะม่วงอะไรนะพี่โด่ง
อ่ามะม่วงเขียวใหญ่ครับ
เขียวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขียวใหญ่กันว่า
ลูกประมาณสองโล
มันเป็นยังไงฮะ
ลูกประมาณสองโลถ้าโตเต็มที่ใช่ครับ
ลูกนึงอะ โห นะคะนี่เราต้องเลาะ ผ่านปากกล้วยก่อนนะคะ เลาะปากกล้วย เพื่อจะไปดูมะม่วงเขียวใหญ่ นี่นะคะเราก็เดินมาแล้วนี่ นี่ไง อ๋ออันนี้ใช่ไหมเขียวใหญ่
ใช่ครับ นี่นี่นี่ยังโตไม่เต็มที่นะครับ
ฮะ
นี่ยังโตไม่เต็มที่ครับ นี่ยังอ่อนอยู่เลย
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ต้นหนึ่งก็มีประมาณ สี่ห้าลูกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงมะม่วงอะไรไม่รู้ นะคะ น่าจะเป็น มะม่วงแก้วหรือเปล่า
น่าจะใช่
น่าจะใช่มะม่วงแก้วนะพี่โด่ง
ใช่
ใช่ไหม ใช่เปล่า
น่าจะใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็ไม่แน่ใจนะพี่โด่งก็ไม่แน่ใจอันนี้โอ้โหนี่ก็เป็นเขียวใหญ่นะทุกคน นี่นะคะ โอ้โห เยอะมากนะคะสำหรับเมนูคลายร้อนของเราในวันนี้นะ เราก็จะมา ลองชิมมะม่วงกันนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะมองไปมองมานะคะลูกเนี้ยเราแบบมันเล็กเกินไปสำหรับเรานะทุกคน มันเล็กเกินไปนะคะเราต้องมาเจอลูกใหญ่ๆแบบนี้ นี่
นี่ครับ เราเจอของแถมด้วยท่านผู้ชม
ฮะ
นี่ครับ
อะไรอะ
หนังมดแดงครับ
ฮะ
หนังมดแดง
มันมีตัวหรือเปล่า
มีครับนี่ มีตัวนี่
ไหนไหน เฮ้ยมีจริง เฮ้ยนี่ก็มีนี่ก็มีรังพี่ดง
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะมีตัวข้างในไหม
เฮ้ย
หรือมีไข่
นี่ค่ะ เฮ้ยจากที่เราแค่จะมากินมะม่วงคลายร้อนนะทุกคน กลับมาเจอของเด็ดนะ นี่เดี๋ยวจะพี่พี่โด่งกำลังจะทำการ เขี่ยดู
นี่นี่ยังไม่มีไข่ครับกำลังสร้าง
อ๋อนี่กำลังสร้างนะเด็กสร้างเหรอเนี่ยเด็กสร้างเหรอ
ใช่ครับเด็กสร้างครับ
นี่ยังไม่มีไข่เฮ้ยถ้าอย่างนี้เราแสดงว่า มันก็ต้องมีทุกต้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่หมายถึงต้นไม้ต้นอื่นอะ
เราต้องหา อ่าไม่แน่ใจเหมือนครับแต่ส่วนใหญ่ต้นมะม่วงมีแน่ครับ
โอ้โหคราวนี้เราต้องหาแล้วทุกคนนะคะ หารังไข่มดแดงที่ต้นมะม่วง นี่นะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเจอผลไม้ป่า นี่อยู่ข้างบนเดี๋ยวพี่นุ้ยจะซูมให้ดู เฮ้ยมันเหมือนลูกลิ้นจี่เลยพี่โดง
ลิ้นจี่ป่าหรือเปล่า
ลิ้นจี่ป่า นี่นะคะไม่รู้มันต้นอะไรเหมือนกันนะคะมันร่วงลงมานี่ไงพี่โดงลองเก็บมาดูดินั่นน่ะลูกสีส้มๆน่ะ เฮ้ยมันเป็นลูกอะไรวะได้ไหม
ได้แล้วครับ
นี่ได้แล้วนะคะ มันเหมือนคล้ายๆลูกมะพร้าลูกพลับน้อยเลยนะทุกคน
ใช่ครับ
อุ้ยอันนี้แบบ น่าจะเพิ่งร่วง นะนี่เฮ้ยมันเป็น มันเป็นวุ้นๆ เฮ้ยเคี้ยวได้เป็นกึดๆเลยเหรอพี่โดง
ใช่ครับกินได้ครับ
ฮะ รสชาติ
จะออกหวานๆมันๆครับรสชาติ
รสชาติจะออกหวานๆโอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการบิให้ดูแบบช้าๆนี่ มันจะมีเม็ดอยู่ข้างใน นี่นะคะ
ไม่ให้พี่นุ้ยลองได้ครับ
เม็ดมันก็เคี้ยวได้เหรอ
ได้ครับ
เคี้ยวไปลักษณะคล้ายๆเหมือนเม็ดแมงลักไหมมันยังกรุบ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 ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ มันมันมันหวานมันมันครับ
โอ้โห สรุปแล้วนะคะถึงว่าที่เรากล้าลองเพราะอะไรนะคะทุกคนเพราะว่านกมันกินนะคะถ้านกมันกินได้นี่คือเราก็สามารถกินได้นะคะเราก็วนมาแล้วมาถึงแล้ว เราจะมาดูว่า ไม่เห็นมีรังเลยวะพี่โดง
เราต้องมองดีๆครับมันชอบอยู่ในหลืบ
อุ้ยโอ้โห รังมันใหญ่มากอุ้ยมองไม่เห็นเลยอะ
ข้างบนรังใหญ่ครับ
ข้างบนรังใหญ่มาก ข้างล่างก็มี นี่ข้างล่างตรงนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าอืมเราเราขึ้นไปมองไม่เห็นเลยอะ เราขึ้นไม่ได้เลยอะ มันมีที่ขึ้นด้วยนะทุกคน แต่ว่าเราจะขึ้นไปส่องดูได้ยังไงแค่นั้นเอง มันขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะสองคนพร้อมกันอะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์ตัวช่วยครับ
ฮะ
เรามีอุปกรณ์ตัวช่วยครับเดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ตัวช่วยกัน
อ๋อใช่เดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์ตัวช่วยนะคะเพื่อจะมาการสอยเฮ้ยแต่อันนี้ลองดูอันนี้ก่อนได้ไหมพี่โด่ง
ได้ครับ
เฮ้ยอันนี้มันไม่มีไม่มีรังเปล่า โอ้
เอ่อเหมือนจะเริ่มมีไข่นะครับ
เหมือนจะเริ่มมีไข่นะทุกคน โอ้โห โอ้โหเยอะแยะเยอะแยะตอนนี้แล้วนะคะเราต้องทำการ หาอุปกรณ์ตัวช่วยก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับมีกระแป๋ง
มีกระแป๋งหนึ่งลูกครับ
แป๋งนะคะ
แล้วก็ แป้งมัน แล้วก็ถาด
แป้งมัน
ใช่ครับแล้วก็ถาด
ถาด
แล้วก็ไม้ครับไม้สำหรับไว้แหย่รัง
โอ้โหตอนนี้
แล้วก็เชือกหนึ่งเส้นครับ
จะทำการมัดแล้วประ
ใช่ครับ
ประกอบอุปกรณ์ นี่นะคะพี่โด่ง พี่โด่งทำอะไรเนี่ย
อ่าใส่แป้งมันลงในถังครับ
ใส่แป้งมันลงในถังเพื่อ
กันมดขึ้นไต่ขึ้นถังครับ
ต้องทาไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
อ๋อแค่คุยคุยคุยให้มันโดนขอบขอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยมีนี่วะ มีเปล่ามี โอ้อุ้ยไข่ทะลักล่วงลงมาแล้ว โอ้พี่โดงไข่ล่วงมาแล้วพี่โดง นี่ไง นี่ไงทุกคนโอ้โหมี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  มีมีมี มันอยู่มันอยู่ทางเนี้ยพี่โดงมันอยู่ริมริมฝั่งเนี้ย ถ้าเราไปซื้อนี่มันจะได้ประมาณแค่ไหนพี่โด่ง
อ่ายี่สิบบาทก็ประมาณแค่นี้เองครับ
รู้หรือยังว่าทำไม ยี่สิบบาทถึงได้หน่อยเดียว
รู้แล้วครับ
<laughs>
มันลำบากครับ
มันลำบากนะกว่าจะได้อย่าไปต่อเขาเลยนะคะทุกคนถ้าเขาขายแพงอะ สงสารเขากว่าเขาจะได้นะโอ้โห
ไม่รู้ว่าเขาโดนกัดกี่ร้อยตัวนะครับ
ใช่ เขาต้องไปเดินหาโอ้โหต้องมาทำอย่างนี้มดก็กัดนะคะ เนี่ยเห็นไหมยี่สิบบาทหน่อยเดียวบ่นกันจะเป็นจะตายต่อแล้วต่ออีก
นี่เลยครับเนี่ยในถาดเนี่ยประมาณยี่สิบบาทครับ
ในถาดเนี่ยนะ
ครับผม
แค่นี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหมดแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะเราจะทำการตากแดดนะคะเพื่อให้มดหนีไปก่อนนะคะนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปทำการสอยไข่มดแดงนะคะได้มานะคะได้แค่นี้เองนะคะเพราะว่า มดแดงเหมือนกับว่ามันยังทำรังไม่พอนะมันกำลังมีแค่ไข่ตัวน้อยๆนะคะได้มาแค่นี้เองนะคะทุกคน นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการอาบน้ำอะไรกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากมดแดงมันกัดนะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบนะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย